นักศึกษาฮันนี่ได้แต่ถุงเท้านะแม่เพียรเอามาให้ <laughs> เอาก็ดีแล้วนะปรากฏว่าเด็กหญิงไทยบ้านได้แต่โบเด็กหญิงฮันนี่ได้แต่ถุงตีน <laughs> ไปละ เอากลับไปเก็บ ไปลูกไปเอานี่ไปไว้ในรถก่อน ฮะ ได้ได้ได้ คนก็เริ่มมาแล้วนะคะ เด็กๆก็มาเที่ยวกันเนาะ ไปไหนลูกไปหน่อย อืม โอเคนะคะ เจอ อืม โอ้ กล้องกล้องลุงพลทางนี้ <laughs> โอเคค่ะ
จะมารับของแจกนะ
โอเค
เราเป็นผู้ใหญ่มารับของแจก
อ่า ลุงพลคะกล่องกล่องนี้กับสามปิ๊บเป็นของแม่เพียรวานอนชาแนลเด้อเอามาสมทบค่ะบอกกับน้องเมย์ไว้แล้วล่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวอืม เอาลูกถือไว้เดี๋ยวถ่ายลุงก่อน ถ่ายลุงก่อนนะคะ อันนี้กล้องลุงพลนะน่าจะเป็นกล้องลุงพลเนาะโอเคค่ะ จะให้ลุงเป็นคนแจกให้เนาะ <laughs> คุณลุงก็แจกให้เด็กๆนะคะ น้องตูมตามก็ช่วยพี่เมย์นะคะ เด็กหญิงเมย์เด็กหญิงพลอยเด็กชายเนงนะคะ <laughs> อือฮึ อืมลูกไปไปเอาลังเปล่าออกมาตั้งไว้ตรงนี้ลูก อืม เอามาร่วมเลยค่ะ คุณลุงแจกเลย
เวทีน่ะสวยแต่เนาะ
โอ้แม่ปุ้ยสวัสดีค่ะ แม่เพียรเอาขนมมาร่วมแจก <laughs> ถ่ายรูปด้วยเออสวัสดีค่ะ โอ้โหทรงผมพ่อทรงผมพ่อ คือพี่ลึกแต่ว่าลงทุนทางแต่ว่าพ่อนี่
ตัวเป็นนักเรียนยายจะจำไปไหน
เบิ่งดูแม่ปุ้ยเบิ่งดูทรงผมผู้ใหญ่เนี่ยทุ่มเทกันนะเด็กชายแกะ
โอ้ยพอดโ
อ่ะต้องเรียกเด็กชายแกะ
รถประจำตำแหน่ง
เออเด็กชายแกะ
เลิศ
คุณลุงก็แจกให้กล่องคุณสุภัตตากหารนะคะแอดมินช่องแม่เพียรวานอนชาแนลนะคะ งบประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วแม่เพียรก็จัดขนมปี๊บมาด้วยนะสามปี๊บ ถ้ายังไงก็อาจจะแจกเป็นรางวัลใหญ่ ๆ ที่เล่นเป็นทีมเนาะพวกขนมปี๊บ อ่าสวัสดีค่ะพี่ต่อทีซีสวัสดีค่ะ
โอ้เด็กหญิง
เด็กหญิงเด็กหญิงเพียรเอาขนมมาหนึ่งลังใหญ่แล้วก็สามปี๊บนะไว้ไม่ให้คุณลุงแจกในงานนะคะอ่าลังที่มีรูปเต่านะคะ รูปไดโนเสาร์นะคะ เต็มเลยงบ หนึ่งพันสองร้อย บาท
ครับผมขอบคุณนะครับ
อ่าโอเค กลัวลูกหลานเราที่อยู่ไกลเนาะไม่ได้กินเนาะ
ครับผม โอ้
ก็
เด็กๆมาเยอะ
เออได้รับการโอนจากแอดมินช่องมาด้วย <laughs> โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ มาร่วมให้คุณลุงแจกให้ลูกหลานกิน
มาไปที่วัด
อืม
แจก
โอ้ยเด็กชายนิ่มขี่จักรยานห้างมาโรงเรียนหรือผุนป้าเกือบกระบมีใส่ป้าถุงเท้าขาดอีก <laughs> ตีนโผเลยตีนโผเลย
เลิศเลิศ
ดีไม่ตีนเปิ่มมา
เอ อยังมีถุงเท้าอยู่นะ
ไม่ตีนเปิ่ม
เด็กยิงปานระวังบังกล้องนะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เด็กเด็กหญิงเพียนก็ได้กำลังใหญ่มาให้คุณลุงนะคะ พร้อมกับขนมปี๊บนะ ให้คุณลุงแจกให้ลูกหลานเรานะคะ
ลุง
อ่าค่ะ คุณลุงเป็นคนแจกนะคะ เราก็ดูคุณลุงแจกกันนะคะ
เพียนถุงเท้าขาดเพราะว่าอะไรเนี่ย
โอ้เอาเบรกบ่อ๋อ เด็กชายแกะทำไมเธอเป็นอย่างนี้ เด็กชายแกะ เด็กชายแกะรักมนุษย์นะคะนี่
เป็นอย่างนี้
แบบนี้สงสัยจะได้รับรางวัลแต่งตัวยอดเยี่ยมละมานี้
ได้แล้วจะกลับ
เออ ลงทุนมากเลยนะคะ พ่อเรา
ได้แล้วจะกลับบ้านได้เหรอครับ
จักรยานเอามาจากไหนเห็นว่าน้องต้นถามเอาจักรยานมาจากไหน
สั่งบินตรงมาแต่พุ่นไหนนี่
กกอกบ่
ไม่ได้มีเด้อแถวนี้นะ
เออบ่ได้มีเด้อ
จำปาดง
เออจากจำปาดง
มาเก่าไปนี่
กองยาวกองยาวนะ อื่นนะเพราะวันจันทร์นะมันมาค่ำมามืดเฮาได้
เด็กเด็กชายนิ่มบังกล้องคุณลุงนะเด็กชายนิ่ม
อยากลงมา อยากลงมาฟ้อนแล้วก็สิ
เด็กชายนิ่มได้ก้นเจ้าเต็มเต็มนะเด็กชายนิ่มกล้องคุณลุงนะวีโวใหญ่
ตอนเที่ยงแม่นบ่
แต่งตัวมาฟ้อนนำก็ได้ค่ะ
โอเค
ก็สิลงมาฟ้อนหั่นแหละ
เขาฟ้อนบ่ เขาฟ้อนบ่
เฮาก็มาเล่นเนาะเฮาก็ลงมา
มาฟ้อนมาหาโมงหาโมงเตรียม
อืม บ่
เอา
แต่หาน่ะพื้นบ้าน
สไตล์บอก
ฟรีสไตล์ซุมเฮาน่ะเขาน่ะแล้วแต่เขา เขาแล้วแต่เขาเฮาฟรีสไตล์มาเลย
เป็นร่างงามๆมาก็ได้หนูแบบนางรำ เออแต่งตัวนางงามก็ได้
โซนมาโลดพวกฉันน่ะสิลงมาอยู่
เด็กหญิงเมย์เก็บกำลังเป่านะคะ
กองยาคณะดังเขาบอก
เขามาจังโมง
เอานึกว่าแกล้งกล้องคุณลุงบัดเป็นกล้องเสือบอก
อาจารย์
ป้าดเฮาแล้วระวังให้แทบเท่าชีวิต
อาจารย์เสือนะเนี่ยอาจารย์เสือ
น้องเมย์นึกว่ากล้องคุณลุงบัดใดเป็นคุณลุงเสือนะ ต้องให้รางวัลเด็กหญิงเพียรนะเด็กหญิงเพียรเฝ้ากล้องนึกว่าของคุณลุง เอออาจารย์เสือ
อะไรก็ได้แต่
ลูกเสือ
ไม่มีเอาเชือกไปก่อน
เอ้ยเข็มขัดไม่มีเอาเสียก
เดินมา
ฮะ
เอาเสียก
ลืมซื้อเข็มขัด
โอ้ยน่าชงฉานนะคะ
เฮ้ยน่ารักจังเลย
เอาเชือกมัดเลย แสดงว่าเด็กชายเสือลืมคุณครูลืมไหมคุณครู คุณครูเสือลืม ไปเลย
จังโมงก็เที่ยงบัดนี้
เออ เดี๋ยวจะติดรายงานให้
ก็ฝาก เอฟ ซี นะคะสนับสนุนนะคะสินค้านะคะ
โอ้
แดดมาแล้วแดดแรง
มีออนไลน์ล่ะ
ในนามช่องสาวปานกกอกกันเข้ามา
มากเลย
โอเคค่ะ
เยอะๆนะคะ
แต่ละคนก็แต่งตัว
โอ้โห เต็มแน่นค่ะเด็ก เดี๋ยวค่ะ
ดูเด็กหญิง
ค่อยเป็นค่อยไปนี่แหละ <laughs> จึงนั่นแล้ว <laughs> มันจังหมู่จังถ่ายรูปกัน
เด็กหญิงหนิงนะ มัดแกะนะฮะเด็กชายตูมตามนะ
เก้าห้าหกหกเก้า
ลูกเสือสำรองนะฮะ เด็กชายเปานะฮะโน่นนะโผล่พวก
เออ
ศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ดเก้าห้า
โอเค
ถูกต้องผมมีของใครผู้เดียว
เด็กหญิงออฟ
โทรได้ตลอดเวลาถามได้ตลอดเวลา
เด็กหญิงฮันนี่นะเด็กหญิงเพียรนะฮะ
ยายค่ะน้ำผึ้งจ้า เห็นไหมเสือ
เด็กหญิงเมย์นะฮะ
เสือ
นะ
น้ำผึ้งอ่ะ ค่อยเบาแล้วค่อยหนอหูจักนิสัยมันอยู่น้ำเดียว
ไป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 ผู้ไปไปตั้งคุณเด้อ
เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอฮะ
เปลี่ยนแล้วค่ะน้ำผึ้ง
เด็กหญิงน้ำผึ้งนะฮะเด็กหญิงน้ำ
ค่ะน้ำผึ้งค่ะ
เพราะว่าพญาพลเจ็บ
ผึ้งนะครับผม
ไปไปไปเลยไปเลยพาไปแล้วเข้าเธอกับเข้าน้ำกันเธอเข้าน้ำกัน
สุดยอดจริงๆนะวันนี้นะครับ
ฮัลโหล
น้องๆนะมากันเต็มพื้นที่นะ
น้องเติ้ลไปช่วยยก
ได้ยิน
มาแล้วเด็ก
มันเสื้อได้อยู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มาแล้ว เด็กหญิงจันหอมมาแล้ว
จ้าเด็กหญิงจันหอมสวัสดีเจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีแม่เพียรจ้า
เข้าแถวน้ำมันนะแม่
โอ้โห โบมาระยะเลยนะ
เราจะเล่นกันจนกว่าจะหมดแรงนะฮะ
มามามา
ดูเด็กหญิงจันหอม
โอ้โหเด็กหญิงจันหอมโอ้ยทำไมอกโตจัง
ปอดบวม เด็กหญิงปอดบวม
รู้สึกมันจะโตกว่าแม่เพียรแล้วนะนี่
ต้องรีบพาไปหาหม
ปอดบวมแล้วมั้งนี่
ปอดบวมใช่ไหม
นิวโมเนียแล้ว นิวโมเนีย ดูเด็กชายแกะไปช่วยเด็กชายเหน่งนะคะ แจกขนมกับ เอ่อผอพลนะคะผอพลกำลังแจก สิ่งของ วันนี้วันนี้ผอพลปลอมตัวเป็นพานโลงมานะคะ วันนี้ผอปลอมตัวเป็นพานโลงมานะคะโปรดสังเกตนะคะ
ผอปลอมตัวมา ผอเป็นนะคะ
ผอปลอมตัวเป็นพานโลงมาค่ะ
ปลอมตัวเป็นภารโรง อ่า
เพราะว่าผอไม่อยากให้ใครรู้ตัวตนที่แท้จริง โอเคค่ะ
ดูดิ
แจกเป็นซันตาคลอสไปเลยนะคะ
หญิงน้ำผึ้งค่ะ หญิงน้ำ อันนี้แล้วเด็กหญิงอะไร
<laughs> เด็กหญิงเพียรค่ะ
โอ้ได้ค่ะนั่นเด็กชายนะคะนั่นเด็กชายอะไรเอ่ย
ค่ะ อ่า